Repeat password ของภารกิจนี้ด้วย Bravo ที วัน นี่คือ Black Hawk
หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามทราบแล้วเปลี่ยนเตรียมตัวเข้าและดินโซนอะไรท่าน
รหัสคือทรงพระเจริญ
Bravo ที วัน Bravo ที วันประจำตำแหน่งรบด้วย
ผมมองว่าพวกคุณจะรอดกลับมา
เข้าพื้นที่แล้วเปลี่ยน
ขอทุกคนเช็ควิทยุ
ภารกิจต่อไปสำคัญมาก
เช็ควิทยุให้ดีเช็ควิทยุให้ดี
คุณหมออย่าเพิ่งโผล่หัวไปข้างล่างข้างหน้ามันเยอะมาก
ผมขอให้พวกคุณรอดกลับมาให้ได้เพราะว่าภารกิจต่อไป
สวย โอ้ย shit
อ้ว
เราต้อง
หมอ
ไอ้เหี้ย
กูเพิ่งลงบันไดขั้นแรกเองไอ้ควายกูโดนอะไรอะ ระวังนะมันมี sniper ฝั่งนู้น
ไอ้เหี้ย ไอ้ควยเอ้ย
กู กูกูเพิ่งลงบันไดขั้นแรกเองไอ้
Mission fail
มีคนมากระสุนก็หมด
กูเดี๋ยวกูกันเองเดี๋ยวกูกันเองเดี๋ยวกูกันเอง
มันมา โอ้ย พ่อมึงอะมึงคือโดมินิกเหรอวะไอ้สัตว์
หลังลงหลังลง
หมดหมดหมด
ระเบิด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 
ระเบิดระเบิดระเบิด นี่กูคิดว่า
โอ้
มึงคือโดนยิง
โอ้
sniper
ย เหี้ยเอ้ย
อเมริกาตะวันออกไอแอฟริกาดีกว่า
โอมาสลัดคนเหี้ยอะไรชื่อโอมาสลัดวะ
เราต้องเข้าไปช่วยโอมาสลัด
ผมว่าว่างานนี้จะเป็นงานที่พวกคุณจะไม่ทำให้ผมผิดพลาดนะเพราะว่าลูกน้องของผมก็ตายมาหลายคนแล้วแต่ผมก็รอดนะเพราะว่าผม
ไม่เราที่นี่
ไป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 
นั่นเก่งเกินไป
ไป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 แพทง่ายๆสักสิบนาทีก็กลับบ้านแล้วทหารไปแล้ว
เออทุกคน เออทุกคนเรียกวินเรียกวินใครขึ้นหอไม่ทันเรียกวินตามไป
ปัดโถ
โอ้โห
ปัดโถหน้ามันลงตู่เลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยโถ่เอ้ยเออโถ่เอ้ย
หน่วยคอนวอยเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็แกล้งไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็แกล้งฮอตกใส่มันรถแม่งซะหน่อยหนึ่งไอ้เหี้ย
สิบนาทีเราจะถึงเป้าหมาย
โอ
ถึง
ยัง
เคเรา
พื้นที่เป้า
ไม่ดาวเลย
ถึงในสาม
หมาย
ตอนนี้ยังไม่ลงป่ะแบงคอกอ่ะ
สอง
ยังไม่ร่วง
หนึ่ง
เดี๋ยวพูดให้เป็นลางสี่จา
ใช่
เราไม่ร่วงง่ายๆ
<laughs>
เพราะนักบินเราจะขับอย่างดี
อ่า
เรามาจากโลกอนาคตนะ
โลกที่อยู่ไอ้ฟ้า
อาร์ พี จี เตรียมลงจอดเคลียร์แล้วโอเค ลงมันตึกแม่ง
โอ้ พื้นที่ลงจอดแสงเข่งมากลูกพี่ไว้หินมันเยอะขนาดนี้เนี่ย
ทำการเคลียร์ตึก
เจ็บตีนเว้ย อ่ะ
ไปไปไป
โอเคเดี๋ยวปรับปรับตั้งปืนให้เรียบร้อยก่อนนะ
ได้
โอเค เรียบร้อยนะ
โอ้ภาพสวยจากการตามาก
เอาละทุกคนเดี๋ยวเราคุยคุยกันก่อนนะ
เห็นไหม
อืม
อ่า
บอย
ได้นะ
รูปแบบรูปแบบของเราคือไอ้ฟานจะนำก่อนเพราะว่าฟานมันปืนใหญ่กว่า ไอ้ตอมก็
ไปกดคลิก weapon sir
อยู่หลังท้ายไว้นะ โอเคไหม
ได้ได้ Roger Roger that
โอเค
<laughs> โอ้
ต้อง sniper ฝั่งขวาด้วยฝากดูให้ด้วยเดี๋ยวผมเข้าไป
มีแล้วเหรอ
ระวัง sniper ฝั่งขวาถ้าเราเข้าประตูไปแล้ว
ยิงเอง
sniper มันจะยิงตรงหน้าต่างได้ระวังด้วย
อ่ะ Roger
ฝากจ่าตอมสอยที
กูเข้าทางนี้
ตึกตรงนี้
ฝั่งขวาเหรอ
sniper จัดจัดเขาด้วยขวา
ใช่ใช่ตึกตรงนี้
ลองนะมันยิงทีเดียวตายนะ
ระวังด้วยแถวๆนั้นนะทีเดียวตายนะ
ไหนวะ กำลังส่องนะ ไม่เห็นอะ
เจอแล้วเห็นไหมเห็นไหมส่องแล้ว
มันนี่กูอยู่
โอเคสวย
ปืนพก sniper ละ
วัดอ๋อมันตึกนู้นผมผมรอตึกหนึ่ง
เออไม่เป็นไรถ้ามึงโดนมันยิงประมาณสี่ห้ารอบก็น่าจำได้ละเหมือนพวกกู
ตรงนู้นอะ เออ
ไม่ใช่สี่ห้ารอบแบบสิบรอบไอ้สัส
โอเค
มึง double headshot กูประมาณหลายรอบ อะ
Elden Ring Elden Ring เวอร์ชันทหารนี่เฮีย
ขวาซ้าย
ระวังขวาระวังขวาระวังขวาล่างระวังขวาล่าง
ขวาตายแล้วขวาตายแล้ว
โอเคระวังซ้ายทีนี้ระวังซ้าย
เอาล่างโอเค
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่งซ้ายสองไปไปขวา
โอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
เออไอ้ตอมตอมเดินเดินไปไอ้ตอมเดินไปตอมเดินไป
กูจำได้หมดแล้ว
ตอมเดินไปเร็ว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 ตอมเดินไปเร็วเร็ว
เดินอยู่พี่เดิน
ห้องห้อง
เร็วเร็ว
อยู่เดินอยู่เดินอยู่พี่
ขวาห้องขวา
โอ้โห เข้าเข้าห้องโอเคโอเคสวยสวยสวย
วันทีมึงเที่ยวตายจริงด้วยเหี้ย แม่ง นี่แหละกูโดนตัวนี้ประมาณสี่รอบอะไอตัวนี้มันเดินถีบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นาวีซิลบูยา
บุ๋ยอะ
ผมจบ Ranger มาแม่ง
หลังนะหลังนะ
โอเค
ดูหน้าอยู่ ห้องมืดห้องมืด
หลังหลังเรียบหลังเรียบ
ห้องมืดตาย ไอ้มืดตาย
โอเคตอม
หลังกองตาย
ทางไกลเล่นเลยตรงตอมน่าจะถนัดอยู่
ไหนพี่
ล่างตายสอง
แต่ sniper มึงได้โชว์พาวแน่นอนนะกูบอกเลย
ด้านหน้าหนึ่งคน
ถ้าเล่นไม่ดีกูก็โทษ
ผม
sniper เลยอะ
ผมอยากจะบอกว่าผมยิงไม่เป็น
ขอเคลียร์ข้างหน้า
บ้าเอ้ยแล้วมึงจบ Ranger มาได้ยังไงวะเนี่ยทหาร
เอ้ยถ้าอยู่ใน
ยิง sniper ไม่เป็นเนี่ยนะ
อยู่ในตึกแล้วแล้วส่องจากในนี้ได้ป่าวะ
ผมจบ Ranger หน่วยเอกสาร
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้มาทุกคนเหรอ
ทหาร มันว่าผิดหน่วย
คือเอ้ยไอ้ตอมตอมไอ้ตอม
อาจจะได้นะให้ให้ให้ตอมอยู่ตรงนี้เว้ยให้ตอมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างสองคน
ตอมอยู่จุดนี้ตอมอยู่จุดนี้โอเคเจอ
อะไรอะไร
อาร์ พี จี ก่อนแล้วฝากยิงด้วย
โอเค
ได้
เปิดนะ
โอเคเสร็จแล้วตามพวกพี่มานะ
ว่าเขาโปรเทคโปรเทคเดิม
ฝากด้วยจ่าตอมอุ้ยอะ
ได้เลย
มาละเอาจีจะอยู่บนบ้านแถวๆนั้นอะ ที่กู mark เห็นไหมมาละ
โอเคละโอเควันดาววันดาว
ยิงเลยยิงเลย
อ๋อ
สวยสวยสวย ตายบอก
เป็นไงบ้างรอด
โอเค
นะเดี๋ยวขึ้นไปชุบ
ไหมรอดไหม
ลงลงสองลงสอง
โอเคโอเคโอเค
ช่วยกันฆ่าไอ้พวกเวรนี่ก่อนโอเคระเบิดไปแล้ว
รถพังสวย รถยิง
ลงอีกหนึ่ง
หรือมันพัง auto วะมันไม่ได้พังโอ้
ลงอีกหนึ่ง
ไม่
ไหนเอ้ย เอาเลย
ลงอีกหนึ่ง
ข้างในมีใครไหม
อ่ะ
เอ้ยสวยว่ะไอ้เหี้ย
ช่วยทีอะตอม
reload reload
เคลียร์โคตรไวไอ้เหี้ยมี sniper เคลียร์โคตรไวอะตรงนี้กูตายคนเดียว ลงมาเลยลงมาเลย ตามลงมาเลย
เอลงมาอะตอม
ลงอีกหนึ่งแป๊บนึงนะกำลัง
เอ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์หมดเคลียร์หมด
ลงกำลังลงอ่ะ อ่ะ ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไหวไหมหัวหน้า
จำไว้กระสุนทุกนัดต้องผ่านตัวข้าศึก ห้ามปล่อยให้รอดเพราะภารกิจนี้เรามาตามล่า
รับทราบ
พี่พี่จะไม่เล่นหมด Battlefield ไม่เห็นพูดงี้เลย
โอเคเอาละทุกคนประจำตำแหน่งด้านหน้าได้แล้ว
มันลืมกูไม่เหลือไอ้เหี้ย
น่าจะตายแล้วล่ะ
บ้าเอ้ย
ตายใช่ไหม
ขอกระสุนหน่อย
เป็น machine gun นี่
เดี๋ยวชุบเสียว
ขอกระสุนหน่อย
มันโคตรจะหนักเลยว่ะ
support ขอกระสุนหน่อยไอเทียน
แม่งเอ้ย นอนข้างหน้าด้วยข้างหน้ามา
ไอเวรพวกนี้ต้องตาย ฐานที่ต่อไปของมันก็คือนรก
ไอ้มด มด บ้านต่อไปน่ะคือของจริง
ก็พื้นที่เป้าหมาย
เวรเอ้ยฉันสั่งพิซซ่าไว้นะสงสัยจะไม่ได้กินแล้วล่ะ
แม่งเอ้ย
อยู่เวรตะไลเอ้ยขวางเวลากูกินพิซซ่าจริงๆเลย
ไม่เชื่อไหม
ไอ้ระยำซะแม่ พี่กับลูกกระโปรงอย่างพวกมึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะทหาร
เออผมโดน แม่บังคับมา ไม่อยากเป็นทหารด้วย
บ้าเอ้ย
เฮ้ยคนมึงเหรอ
ซ้ำอ่ะ
นี่คิดว่าการเป็นทหารมันเป็นการจับใบแดงมาอย่างเดียวหรือไงวะ
เออ
มาด้วยใจ
อยากอยู่บ้านเล่นเกมนะท่าน
ที่อเมริกาไม่มีใบแดงเว้ย โอเคเรียบร้อย
This way this way
แล้ว smoke grenade มาแล้วไปเลยไปเลยเดี๋ยวกู
โอ้
กรัดกรัดกรัด
cover หลังให้พวกมึงขึ้นไปเลยอะตอมขึ้นไปเลยัเปลี่ยน position นิดนึง
มันม นขโมง
พี่ cover หลังนึง
โอเคทราบ
ไม่ไหวบอกไม่ไหวบอก มันมาจริงๆด้วยไอ้ฟานมันมาจริงๆเว้ย
จด
เออผมเจ็บแล้ว
อย่าให้เจ็บ ฮิวยาฮิวยา
ทำดูนะขอ reload กัน Roger Roger
reload ระวังหลังด้วยนะ รักษาชีวิตไว้เป็นสำคัญทหาร
โอเคทราบแล้วผมกลับมาหาดีละ ได้พาราสองเม็ด
กระสุนเป็นกระสุนเป็นอย่างที่สองเพราะว่าเรามีกระสุนยาทุกอย่างอย่างจำกัด ใช้ให้คุ้มทุกนัด
ต้องเข้าไปประตูซ้ายก่อนตรงนู้น
ประตูซ้ายโอเครับทราบ
เข้าไปต้องระวังเพราะว่ามันอยู่รอบด้านไอ้เหี้ยเราไม่มี cover เลยเดี๋ยวเข้าไปก่อน
ไปไปไป cover แล้วโอ้ยเชี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอ้โอ้
เดี๋ยวไป
ขวาขวาขวาเคลียร์ขวาก่อน
ยิงจากไหนวะ
มันยิงจากตรงไหนอะ
น่าจะในบ้านน่าจะสุด ในห้องในห้องในห้อง
อยู่เวนี่มันยิงจากชั้นล่าง
อ๋อ ใช่เหรอ
อ่า
เออมันยิงจากชั้นล่างโอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้
มาร์กได้ไหม เอ่อโอเคลงแล้วลงแล้ว
โอเคไปไป
โอ้ยโอ้ยยังมีอยู่ยังมีอยู่ไปเลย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 
ในห้องอ่ะในห้องอ่ะเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ รอผมหัวมาก่อน
โดนหลังกูโดนหลังกูโดนหลัง
โอเค
โอเคดูหลังด้วยฮะเดี๋ยวกูเข้านะเข้านะ
เอาล่ะ ไอ้ตอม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 ดูหลังนะเข้าห้องนี้มันจะบวกเยอะนิดนึง
อ่ะว่าว่าเออได้ได้
อืม
ได้ได้ได้พี่ดูหลังให้อยู่
สามสองหนึ่งเปิดละ
เตรียมปืนพกไว้เลยนะไป
โอเคได้ หลังลงหลังลง
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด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 
ระเบิดลบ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  นี่กูคิดว่า
หมด
โอ้ย
เออ
แป๊บนึงเดี๋ยวควาควันให้เอาตอมถามมานี่
ปาเลย
เออพี่บิว
ควันละ
สวยพี่ฟันเดี๋ยวช่วยให้อ่ะ
อะไร cover อยู่
ปาระวังซ้ายระวังซ้ายระวังซ้ายอย่ายิงตัวประกันอย่ายิงตัวประกัน
เห็นอยู่เห็นอยู่ ได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวประกันอยู่ในห้อง
ดูด้วยดูด้วยโอเคโอเคโทษทีโทษที
ตาหนึ่งตาหนึ่ง ห้องอยู่ห้องอยู่ ตายโดนยิงขาไอ้สัตว์
มีตัวประกันด้วยเหรอ
ประกันอยู่นี่ห้ามยิงห้ามยิง
อ๋อ
ห้ามยิงห้ามยิงห้ามโดยเด็ดขาด
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
พอยิงทีมันแพ้เลย
โอเคเดี๋ยวกู cover ตัวประกันเอง
ระวังนะในห้องนะพี่ข้างหน้า
แล้วไง
กูกู cover ประตูอยู่เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอเคทราบทราบทราบ เออติดติดอะไรวะ
ประตูมันไม่ได้เปิดนะ
โอ้โหประตู โอ้โห
โอเค
ทั้งวันยังได้ อ่ะ
โอเค
นึกว่ายังได้วะ
ขอกระสุนเพิ่มได้ปะ
ได้ได้
อ่ะกระสุน
กูมีกูมี
อ๋อไม่ใช่ผมใช่ไหมไม่ใช่หน้าที่ผมนะ
โอเค
อืมใช่มึงเป็น
ผมผมทำอะไรบ้างอะ
จะตอมเอา perk อะไรมาถ้าถ้า G เป็นรูปกระสุนอะ
ตัวตัวจีเป็นไร
ว่าผมสไนด์พี่
มันรูป
ไม่มันตัว G อะ ลูกกระสุนปะถ้าเป็นลูกกระสุนก็ดีเพราะว่ามันจะเติมกระสุนให้เพื่อนได้
ผมไม่มีอะไรเลยพี่
น่าจะเป็นเก็บระเบิดอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ไม่ไม่แน่ใจนะ
โอเคตัวประกันอยู่ข้างในตัวประกันอยู่ข้างในครบทุกคน
โอเคโอเคโอเคระวังนะมีมีโจทย์นะมีโจทย์นะอย่ายิงตัวประกัน
โอเคโอเค
โอเคอุ้ยเชี่ย
อ่ะ
หน้าประตูหน้าประตูตัวหนึ่งหน้าประตูตัวหนึ่งยังไม่ตายตายแล้วตายแล้วหน้าประตู
โอเคโอเค
โอเค
ตายแล้วอย่าอย่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะ
ได้ได้
ยังไม่ปลอดภัย
ซีคิวได้อยู่
อยู่หลังอยู่หลังอยู่
ผมปัดซ้ายนะพี่ปัดขวา
หลังเขาว่าขึ้นมาแล้วตาย
ไปดูไว้ดูไว้ดูไว้อย่ายิงตัวประกัน
ตายหนึ่งตายสอง
โอเคเรียบร้อยตายตายหมดตายหมดอ่ะ
โอเคโอเคสวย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 
มี
มีมี
จบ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 อ่ะโอเคเคลียร์
โอเคเราได้
เดี๋ยวนะขอยกสไนรอ
ไปกูเปิดให้
ตรวจหนึ่งไปนะ
ก่อนโอเค พร้อม
โอเค
เข้ากล่องซ้าย ไม่มี
กล่องซ้ายทราบ ล่างโล่ง
ระเบิด
ระเบิด
ไอ้เจ็บหายพ่อ
โอ้โหเป็นไรป่ะ
ยังรอดอยู่
เกือบ
ไอ้หน้าหมีได้แต่ระเบิด
อย่ายิงตัวประกันนะดูตัวประกันดี
อืม
ลงหนึ่งลงหนึ่งอ่ะ
โอเค
ไม่โดนกูไอ้สัตว์
มองมองข้างนอกอยู่
อ่ะ
ห้องนี้ห้องนี้ฝากดูห้องนี้ด้วย
โอเคทราบทราบทราบ
โอเค นี่ไง
ตัวประกันอยู่ห้องนี้ ห้องนี้เคลียร์
ในห้องลงหนึ่ง
ตัวประกันอยู่นี่สองคน
ในในห้องลงสองเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งอ่ะ
ดูไว้ดูไว้แถบนี้แถบนี้ดูไว้เลยแถบนี้ดูไว้เลยนะตอม
โอเคโอเคโอเค เหลือสองคนเลยสองคนเลยสองคน
โหลดช้าจังวะ
โอเค
หยด
อันฟันลีกูตรงนี้หน่อยได้ไหม
ครับครับ
โอ้ยเชี่ยที่กูเห็นอยู่ตรงนี้ก็มีแค่เศษซากพวกอะไร
เอาแหละ ครบแล้ว เตรียมกลับบ้าน
เอาละอยู่เวน
กิโลซิกโฟ
ประจำที่ตำแหน่งเดิม
ไฟเขียวเตรียมกลับบ้านได้เปลี่ยน
อ้าย มาช้าจังเลยนะ พวกมึงเนี่ย รู้สึกรักสบายอยากกลับบ้านแล้วเหรอ หรือว่าดูหนังโป๊อยู่ล่ะ
ไอ้เจนกูขอสนหน่อย
เอายามีใครจะเอายาไหม
ขอสนหน่อยขอสนหน่อย อยู่ ไม่เป็นไรยานเหลือเยอะอยู่ท่าน
ตายหาให้เกลี้ยงซะไอ้เวร
ไอ้
อ้าว
ตาย
กูขอเป็นจอห์นวิกหน่อยละกันไอ้พวกเวร ไม่ได้เท่แบบนี้มานานแล้วตั้งแต่สมัยยังหนุ่ม
หลัง นี่มึงแก่เหรอ
มึงฟังเสียงกูดิมึงฟังสำเนียงการพูดกูดิ กูสาพูดให้เหมือนแคปไพเลยนะ
เก็บไป
คำพูดจิตเหยียด การด่าที่โผงผาง วิธีการยิงปืนที่ไม่สนหีแตกอะไรแล้วกูจะยิง กูมาที่นี่เพื่อระบายความเครียด กูมาที่นี่เพราะกูทะเลาะกับเมีย
เออ
ไอ้เวร
เว้ย
เบอร์ฉันพกแล้วอ่ะ
ยิงแม่งเหมือนจอห์นวิกสิวะ ไอ้หารากเอ้ยแค่นี้ต้องให้พวกกูคิดเองหรือไง
นี่ไงร่วงไปดิ
เอาละมึงเลิกยิงปืนแล้วกลับไปดูดนมแม่มึง
หนึ่งนาทีครึ่ง
ในชาติหน้าได้แล้ว ไหนว่าพระเจ้าของพวกมึงน่ะโอ้ไอ้เวรแม่งมีรถไอ้เหี้ย
ไหนเดี๋ยวซัดนะ
โอ้
เมามาเป็นคันรถเลยเยี่ยมึงมาสงกรานต์เลยไหม
เปรี้ยวไม่ได้เลย
อืมเล่นน้ำสงกรานต์เลยเฮีย
สงกรานต์ที่เต็มไปด้วยกระสุนสงครามที่สงกรานต์ที่นราธิวาสหรือไงวะ
สงกรานต์ที่นานเลยว่า
ทีพีอะไรของมึง ไอ้เวรตะไลเอ้ยเพื่อนกูล้มไปแล้ว
โดนถีบ
ป่าเอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกระสุนหมดอย่างเลย
ไหวเปล่าอยู่กลางเปล่า
ไม่ไหวไม่ไหวโดนถีบ
มันทีบใหม่เอ้ย
กระสุนกูหมด
กูขวัญให้แล้ว
ควัน โอเคเดี๋ยวกูชุบให้หมอมาแล้วไอ้เวรเอ้ย อย่าล้มให้มันบ่อยมากนะยากูมีไม่พอ
แต่ถีบหลังผม
ตัวทีมอยู่ไหนตายยัง
ตายหาไปแล้ว
ตายแล้ว
กูนละส่งมัน
มากระสุน
สามสิบวิ
ไปเป็นพระเจ้าของมันเอง
หกสิบ นัด
ข้างหลัง
ตายซะไอ้เวรคิดว่าหลบอยู่หลังถังแล้วมึงจะรอดเหรอ
เออ
ห้าจุดห้าหกของกูเที่ยงตรงยิ่งกว่าศาลโลกอีก
แม่งเอ้ย โอเคข้างหน้าเคลียร์
อ่
มัน
สิบวิสิบวิสิบวิ
า
อย่างเลยวะ
เมื่อไหร่จะส่งทหารระยำของพวกมึงมาที่นี่สักทีวะ
ไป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  เตรียมกลับบ้าน
พวกกูจะตายห่าอยู่แล้ว
ภารกิจสำเร็จแล้วคอนวอยกำลังมา กลับบ้านได้
ทราบแล้วทราบแล้ว
ครับรับทราบ
ขอย่ามภารกิจสำเร็จแล้วคอนวอยกำลังมา
ก็จะมาได้นะพวกมึงอ่ะ
ที่พวก มาช้าจังเลย
หลงทางกันอยู่หรือไงวะ
มาพรุ่งนี้เลยหรือไง บ้าเอ้ย ที่ฉันต้องมารอพวกแก
เอ้ยปัดโถ
พวกปัญญาอ่อน
เออทำไมทำไมนานแค่ไหนปัดโถห้าดีครับท่านไปนะห้านาทีครับท่าน ไม่พอหรอกเว้ยห้านาทีอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ ไอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ เขาโดนคนดำตุยตูดครับท่าน เอามันขึ้นรถคันนั้น
เอาละสาวๆ
มันขึ้นไปเอามันขึ้นไปเอาไปตุย
ไม่ตุย เฮ้ย
เอาละสาวๆรีบใส่บิกินี่แล้วขึ้นรถไปได้แล้ว เอาละไปไปไป
ไปไป
ขึ้น
ไปไป
ไปไป
ขึ้นรถ
สาวๆรีบใส่บิกินี่แล้วขึ้นรถไปได้แล้ว สถานที่ต่อไปของพวกมึงคือโรงงานผลิตฝ้าย
โมซิ
โอ้โรบิน
ที่แถวยูกันดา
ฟอนผมต้องการให้ เออพวกมึงมาคุ้มกันรถแต่ตอนนี้แย่มากเลยเข้าใจหรือเปล่า ได้เลย เดี๋ยวพวกเราจะทำการนำการชิปเข้าไป จ้าผมต้องการให้คุณคุ้มกันรถเชียร์นี่ส่วนผมจะไปนั่งกินขนมอยู่ข้างใน ได้เลยที่ผมจะช่วยป้องกันให้
ไอ้เหี้ยกูจะปล่อยโดนยิงก่อนเลยอะ
ทุกคนบอกต้องปกไปคอนวอยด่วนเร็ว
ตีไงแตกหนึ่ง
มาซะปกป้องคอนวอยเทียนหน้ามึงหน้ามึง
โอ้ my god
เคลียร์ตึกให้ด้วยเดี๋ยวกูส่องทางในจากการข้างหน้า
ซ้ายซ้ายซ้ายเคลียร์ตึกอยู่กูเคลียร์ตึกอยู่กูเคลียร์ตึกอยู่กูพยายาม
แตก
ไอ้เทียนเทียนฝากเคลียร์ตรงนี้หน่อยเคลียร์ตรงนี้หน่อย
ทราบโดนโดนทราบแล้วทราบแล้ว
ชี้เป้าให้หน่อย
โอ้ย
เดี๋ยวนะหมดยังวะ
ยังยังยังลังอาร์
ไม่กี่ตัว
พี จี ยังไม่ได้ mark นะลัง อาร์ พี จี ยังไม่ได้ mark
ผมมาดิ
นี่นี่อยู่ตรงนี้ต่อไปอย่างนี้
เวนมีอีก สายสายเดี๋ยวกูเข้าตึกจัดการอีกตัวนึง
ขากูหักแป๊บนึง
มันยิงกูละ
เดี๋ยวละเรียบร้อยหัวแตก อาร์พีจีหัวแตกละ
ระเบิดยัดแม่งดิสัตว์
โอเคสวย
เรียบร้อย แอล เอ็ม จี ร่วงเออ
ทางทางห้องในบ้านนี้มี เอลจีตัวนึงยังไม่ตาย
ยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
โอเคโอเค เดี๋ยววะ
โอเคข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าอะตอมฝากดูตรงนี้ด้วย
โอ้ยโอ้ยเชี่ยพี่วิวโทษเกือบโดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ายิงโดนมึงก็แค่ชุบแค่นั้นแหละแสดงความรับผิดชอบแค่นั้นพอ
เออ <laughs> มันตอนไหนดิมันพลาดได้รอบเดียวดิ ไส้แตกแน่นอน
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่ใครเนี่ย
มึงมา กูอยู่ข้างในนะ
โอเค Roger
เออเออ
กูต้องออกไป
โอเคตอม
จัดการข้างหน้าให้
ตอมตรงนี้เลย
เวทละ
ข้างในข้างในบันไดอยู่ข้างใน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หายยิงละ
อาร์ พี จี ตัวที่สองไอ้ฟานมึงมึงเห็นตรงไหนมึงชี้ตำแหน่งเลยพวกกูอะตอมรอยิงอยู่
เห็นอยู่ นี่ตรงนี้
ตอมตอม สองตัวสองตัว
เนาะ เห็นละเรียบร้อยหัวลั่น
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยมันมีสามสี่ตัวเยอะมาก
หัวลั่นแล้วหัวลั่นแล้ว
วันนี้
เยอะมากเลย
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
ไหนวะ
ที่กู mark ไม่เห็นใช่ไหม
โอ้เรียบร้อยหัวลั่นหัวลั่นละหัวลั่นละ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
กำลังกำลังชี้กำลังชี้ กดยิง
ไอ้เหี้ยฟานถอยออกมาก่อนเพื่อน
กูได้อยู่ กูยืนมุมมืด
มันจะโผล่มาชั้นสองมันจะยิงเปี้ยงเลย
เกซับ
ดูด้วยมันจะออกมาจังหวะนี้แหละมาตรงนี้มาตรงนี้พี่ mark ไว้แล้ว
กูได้รวดหรอมั้งหน้ามีมี
เกซับ
อาร์ พี จี ประมาณสามตัว
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งตัว ได้หนึ่ง
โอเคกูยิงแล้วตายหนึ่ง
นี่บนนั้น
โอเคโอเคแป๊บนึงนะเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ลงด้วย มันตายมันตายมันตายเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ตายตายมันนั้นตายมันนั้นตาย
กูถอยกูถอยกูถอยกูหาไม่นี่ใส่กู
โอเค หาก่อนหาก่อน
เออเพิ่งมาถึงโทษทีโทษทีเพิ่งมาถึง
ถึงแล้วถึงแล้วตรงนี้นะยิงจากไหนวะน่ะ
อุ้ยอือหือ
โอ้เหี้ย
อาร์พี จี เต็มหน้าผมเลย
หายอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เกือบมันซ้ำ
ไอ้เวร
เข้าขวาเข้าขวาเข้าขวา
ตายโอเคฟันอย่าเพิ่งเข้าตึกนะ
ได้ได้
หน้าหน้าหน้าเคลียร์หน้าอยู่ โอเคเข้าตึกได้เลยกูเคลียร์ให้แล้ว แต่ยังในตึกยังไม่ได้เคลียร์นะ
ครับ
ได้ได้เห็นแล้วเอาจีตึกตายแล้ว
โอเค
เหลือแค่ไอ้ยังไม่ตายเหรอสี่ตัว
เอ้ยอาร์ พี จี ตัวหนึ่ง มันมีตัวมันมีสองมันมีสามตัวตรงนี้
ตัวเรา เรียบร้อยตายตายตายอีกตัวตายละ
สวยสวย
เรียบร้อยป้อม เอ็ม สอง ตาย
โอเคกำลังเคลียร์ตึก
โอเค นี่ตอมตอมตรงนี้ต่อเลยตรงนี้ต่อเลย
ได้ได้ได้แป๊บนึงนะ
รถ
ตรงนี้เราต้องฆ่ามันให้หมดเพราะว่ามันแอบเนียน
ตึกยังไม่เคลียร์ อีกนะตึกหน้าตึกหน้าตึกหน้าขวาซ้าย
ตอม อะตอมตึกหน้าแล้วเว้ยตอมตึกหน้ามึงยากแล้ว กูไม่ได้ชี้ตำแหน่งให้แล้ว
กำลังหามุมอยู่พี่แป๊บนึง ตึกหน้า อาร์ พี จี มาแล้วตึกหน้าตายแล้วเออ
มี ไม่
ตายตายตาย นี่นี่ตึกนี้ตอม
แม่งอยู่รอบด้านเลยข้างหลังก็มี
โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
สวยสวย
มี sniper กูยิงเสีย sniper
โอ้ยไอ้เหี้ย
sniper จริง
แตก
กูควันกูควัน
เห็นแล้วฮับวี่บังอยู่
ฟันเลยฟันเลย sniper
ภารกิจสำเร็จภารกิจสำเร็จ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เรียบร้อย sniper แตก sniper แตก sniper แตก
สวยสวยสวยจุ๊บไอ้วะ
อ่ะ
เอาล่ะทุกคนอย่าเพิ่งสติแตกอย่าเพิ่งแตกตื่น
ต้องอย่าให้มันเข้าใกล้รถ เราต้องเคลียร์ข้างในอีก
อย่าให้มันเข้าใกล้รถอย่าให้มันเข้าใกล้รถ
เฮ้ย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 คาร์บอมคาร์บอมคาร์บอม
เฮ้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยพวกมึงก็จงจะ
ไกลๆนู่นอ่ะ
แม่งลุนรถจังไว
ขับเนาะไอ้ควายเอ้ย
มาแล้ว มีคนมา กระสุนก็หมด
กูเดี๋ยวกูกันเองเดี๋ยวกูกันเองเดี๋ยวกูกันเอง
มันมา โอ้ยเฮียได้อีสัตว์
ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อย ผมระเบิดไม่มีระเบิดอ่ะอ่ะ
ไม่ไม่มีกูก็ไม่มีแล้วกูก็หมดแล้ว
อัลลอก
มันมา
เหี้ย
โอ้ย
เหี้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเนยนี่มันหายนะชัด
มาละมาละ sniper sniper
ๆเหี้ย sniper sniper sniper
เอาเรื่องเอาเรื่องผมอยู่ในอาคารเลยไอ้เหี้ยไม่มีมุมยิง
โดนปืนพก sniper ไปดิตายหนึ่งตายหนึ่ง sniper ตายหนึ่ง
อ๋อโอเคสวยสวย
สวย เหี้ย car bomb car bomb car bomb เต็มตัวเต็มตัว
รถมารถมา เวลาก็แล้วฝั่งกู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 มา พ่อมึงอะมึงคือโดมินิกเหรอวะไอสัตว์เจ็ดแปด กูยอมสละชีพเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย เป็นไรเปล่าเป็นไรเปล่าตายเปล่า
พิการครึ่งนึงช่วยด้วย
ตายเหรอชิบหายแล้วเดี๋ยวกูขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเพื่อน
ล้มล้ม เคียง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 
เอาเหี้ยแล้วไงสัตว์มันหลบ ไอ้เหี้ยมันหลบกู
เคียงเคียง
มีอะไรอยู่ระเบิดระเบิด ไอสัตว์ระเบิดควันนี่วะเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยมันไม่ระเบิดมันไม่ระเบิด
แม่งไงนี่ไบอันนี่สัตว์มันมาแล้ว
อ๋อ
โอเค
แป๊บนึงผมจะขอ first aid ก่อน
ระเบิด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 
first aid แป๊บนึงนะอ๋อ
โอเคไปเลยช่วยไปเลยช่วยไปเลยไปเลยไปเลย
หายแล้วชิบหายแล้วมันเอาจริง มันดักรอกู นามิจี น่าจะอีกสองตัว มันยิงได้อีกสองลูก
กรปกรป
เจอแล้วเจอแล้วกูเจอ อาร์ พี จี แล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อาร์ พี จี
กูเข้าตึกกูเข้าตึก
โอ้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันมีสอง
เข้ามุมอับละ
มีสองตัว
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเคตายตายหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วตายตายแล้วตายแล้ว
โอเคหมดหมดหมดสวยสวยสวย
อ่ะ
เฮ้ยสงครามของจริงไอ้เหี้ย
โอเคทุกคน
ผมมีอยู่หมดเดียวทำไงเดียว
ไอ้เหี้ยเอ
เออเฮือ
อะไร
้ย
ไหน
เหลืออีกตัวนึงแม่งอยู่ไหนไม่รู้อยู่เวน
ตรงไหนวะ
นั่นนั่นมันหลบอยู่
ชิบหายแล้วเหลือรถให้เรารักษาอีกสองข้างหน้ามีข้างหน้ามี
นั่น
อาร์ พี จี
มันหลบมาแล้วมันหลบมาแล้วไอ้สัตว์ ขวาก็มีขวาก็มีขวาก็มี
กำลัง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 
ตรงนั้นก็มีมีโผล่โผล่อยู่ตรงนี้ด้วย ประมาณสองตัว ไม่แน่ใจว่าเอาไปกี่เปล่า
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูก่อนดูก่อน
อ๋อไม่ตายแป๊บนึงโดนนะมันไม่ตายได้ไงวะ เอาดู first aid แป๊บ
โอเครอมันโผล่มารอโผล่มา
โอเค โอเคภารกิจต่อไปเตรียมเปลี่ยนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวกูดูซ้ายเดี๋ยวกูดูซ้ายเหมือนเดิมมาแล้วมาแล้วมาแล้วซ้ายมาแล้ว
เดี๋ยวกูไปดูกราบขวาของรถ
พัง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 
กูไปดูกราบขวาของรถ
อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
พังละพังละพังละ
โอเคแตก ไป
มาซ้ายรถซ้ายรถซ้าย
ไปได้กระโดดอยู่ไม่ทัน
รถซ้ายรถซ้าย
กระโดดยิง
โอ้
sniper
ยเหี้ยเอ้ย
เราต้องอยู่เป็น position ที่แบบมันเห็น คือต้องแบ่งหน้าที่เดี๋ยวกูจัดการรถให้อะตอมยิง sniper
ไอ้ฟาน
ไอบิวคอย
ฟานกูว่ามึงต้องขึ้นตึกกูว่ามึงต้องขึ้นตึกจริงๆละฮิวฮิวตัวเองก่อนเดี๋ยวกูช่วยเองให้เป็นหน้าที่กู
เฮ้ยแล้วมันได้วะแล้วมันมันรอดวะมันรอดวะ
อ๋ออ๋อ
โอ้ย
เอา
อุ้ย
แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลยโอ้ยแจ๋วเลย
เอาเอารอดเฉย เรามาสามคันได้ไงไม่รู้เอา
แจ๋วเลยทุกคนโอ้ยเหี้ยทีมเวิร์
เอา signature มาแล้วไอ้เหี้ย
เอ้า
กสัตว์แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เรียบร้อย เรียบร้อยเนี่ยแหละฉากนั้นแหละ
six one กำลังร่วง six one กำลังร่วงไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย อ่า we got a Black Hawk down we got a Black Hawk down
เนี่ยแล้ว ก็พูด We got a Black Hawk down <laughs> โคตรเท่อะฉากนั้น We got a Black
signature signature
เนี่ย อุ้ยใช้เสียงจริงจากในหนังด้วยโคตรเท่อะ
เอาแล้วรอดเฉยไอ้เหี้ยเฮ้ย เหี้ยแม่ง
เหี้ยแจ๋วสัตว์เลยอะกูบอกเลย
โหโหแปดพันเออ
กูกู กูเมื่อกี้กูท้อแล้วอะ
เออ
ก็รอเรียบเล่นใหม่แล้ว
เออใช่ เมื่อกี้ถอดใจแล้วเตรียมเล่นใหม่แล้วผมแบบยืนให้มันยิงคนงง
นี่นะไอ้คันนั้นไปถึงฝั่งฝันเว้ยเพราะว่ามันคาร์บอมมาหมดแล้วอะ
อืม